อ่ะอิหลาเตะให้แม่แม่ดูหน่อยสิอึ๊บเนี่ยนะตั้งบอลแล้วครับพี่น้อง ตั้งบอลแล้วครับแลนแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้พลาดแล้วครับท่านไม่ตรงเป้าเลย ตรงเป้าพอดี <laughs> เออมาคนต่อไป สู้เขาลูกสู้เขาทีมเราต้อง work อะไรคะลูก เจ็บเท้าใช่ไหมคะกึ๊บโอ้โห หลุดมือไปแล้ว <laughs> เออให้เตะอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านนะ โอเค ไปแล้วบอลแบนเตะบอลเอาให้เข้านะลูกนะ เข้าไปแล้วคุณนะ <laughs> โอเคไหมคะ กลับไหม ไปร้านค้ากันปะ บอกเพื่อนก่อน กลับก่อนนะ <laughs> ไป <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้มามิไปก่อนนะครับ โอ้ย มีแต่นักฟุตบอล